มหากาพย์คดีดิไอคอนกรุ๊ปในกรณีของคลิปเสียงเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยล่าสุดนะครับ ดี เอส ไอ เขาเตรียมเข้าสอบบอสพอลในเรือนจำกรณีที่มีคลิปกล่าวอ้างว่าเคยจ่ายเงิน สิบ ล้านบาทให้กับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ซึ่งหากพบหลักฐานผิดจริงครับก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยและทางอาญาส่วนกรณีของนางสาวกฤษอนงค์ครับนะฮะผู้ต้องหาคดีกรรโชกทรัพย์แล้วก็เรียกรับสินบนเนี่ยเมื่อวานนี้ตำรวจได้นำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตและการประพฤติมิชอบกลางตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้วครับ กรณีของนางสาวกฤษอนงค์นะครับหรือว่าเจพัฒเนี่ยมีสี่คดีด้วยกันคุณผู้ชมเป็นสี่คดีหลักนะประกอบไปด้วยกรณีเรียกรับผลประโยชน์ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทซึ่งกรณีนี้ได้ออกหมายจับแล้วก็ฝากขังไปแล้วคดีที่สองครับเป็นกรณีที่พิธีกรรายการก็คือพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยไปแจ้งความฐานหมิ่นประมาทคดีที่สามครับกรณีพาดพิงถึงนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งทนายความของท่านรัฐมนตรีได้ไปแจ้งความฐานหมิ่นประมาทเอาไว้แล้วครับแล้วก็คดีที่สี่ครับเป็นกรณีคลิปเสียงที่ร่วมกับฟิล์มรัฐภูมิเรียกรับเงิน ยี่สิบ ล้านบาทจากบอสปันซึ่งผู้เสียหายจะเข้ามาแจ้งความในวันนี้แหละครับที่กองปราบปราม พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพครับรองผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยข้อมูลนะครับหลังการประชุมชุดทำคดีดิไอคอนกรุ๊ปในเรื่องคลิปเสียงเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งมีหลายเรื่องนะครับทั้งที่เกี่ยวข้องกับนางสาวกฤษอนงค์รวมไปถึงคุณเอกภพของเพจสายไหมต้องรอดด้วยแล้วก็กรณีของนายสามารถที่ทั้งสามคดีนี้ทางตำรวจก็ขอเวลาอีกสักสิบวันครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะมีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องส่วนการจะออกหมายเรียกหรือหมายจับขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานว่าแน่นพอหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนนั้นจะพิจารณาทั้งนี้กรณีเรียกรับเงิน ยี่สิบ ล้านบาทอาจเป็นการฟ้องในนามนิติบุคคลหรือว่าในนามบริษัทโดยการถอดคลิปเสียงหากไปถอดคลิปแล้วพบว่าเป็นการหลอกให้โอนเงินก็จะเข้าข่ายข้อหาพยายามฉ้อโกงแต่หากพบว่ามีการพูดข่มขู่ก็จะเข้าข่ายข้อหากรรโชกทรัพย์นั่นเองครับ ส่วนประเด็นพยานเท็จของนายเอกภพนะครับเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยความคืบหน้าในคดีนี้นะครับก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าไม่ติดปัญหาอะไรจะมีความชัดเจนภายในสัปดาห์นี้สำหรับเรื่องของนายสามารถขณะนี้มีข้อมูลใหม่ครับนั่นก็คือการโอนเงินจากบัญชีแม่ของนายสามารถไปถึงนายสามารถกว่า สิบ ล้านบาทตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงิน ทางด้านพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ กล่าวถึงกรณีคลิปเสียงสนทนาจ่ายเงิน สิบ ล้านบาทให้กับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ท่านบอกว่าตอนนี้ได้มอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญครับซึ่งอยู่ในคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทำหนังสือประสานไปยังสำนักข่าวที่มีการเอาคลิปนี้คลิปเสียงสนทนานี้ไปเปิดเผยนะครับเบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องเมื่อ สิบ ปีก่อนคุณผู้ชมแต่ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบพิสูจน์ความจริงนะครับรวมไปถึงสอบปากคำนายวรัตพลหรือว่าบอสพอลภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพจากนั้นจะนำไปสอบถามนางสาวกฤษอนงค์หากพบหลักฐานที่ยืนยันได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ใน ดี เอส ไอ กระทำผิดจริงต้องดำเนินคดีทั้งทางวินัยและทางอาญาอย่างเด็ดขาดครับ
มหากาพย์จริงๆตามกันยาวนะ
นะ ครับ
ทนายบอสพอลเนี่ยบอกว่าจะใช้เรือนจำเนี่ยเป็นวอร์รูมในการตั้ง
อืม
สู้คดีกับข้างนอกด้วย
ครับ ใช่
ต่อไปนะใครเกี่ยวข้องด้วยกระบวนการยุติธรรม
อืม
ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับก็เดินหน้ากันต่อไปครับ